คนที่ตายแล้วเนี่ย หลังความตาย วิญญาณไปไหน วิญญาณจะไปไหนมาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่าน จิตที่เป็นปัจจุบัน ที่เคยฝึกไว้ มันก็ จะสำคัญกับจิตสุดท้ายนั่นเองเขาเรียกว่าเป็นนิสัย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าสองกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะเจอในอนาคตข้างหน้านั่นเอง คือการไปเกิดภพที่ดีหรือไปเกิดอบายภูมิ ก็ตามอารมณ์คิดของเรา ขณะที่เราคิดเรื่องอะไรวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยที่นั่นสถานที่วิญญาณไปตั้งอาศัยก็คือสถานที่วิญญาณไปเกิด ถ้าเราคิดมีอกุศล มีอิจฉาริษยาจองเวร มีอารมณ์โทสะมีอารมณ์โกรธ ใช่ไหม แล้วก็มีโลภะมีความโลภเกิดขึ้นใช่ไหม จิตไปตั้งอาศัยคืออะไร คืออกุศลนะครับ เมื่อจิตไปตั้งอาศัยอยู่ที่อกุศล สถานที่วิญญาณจะไปเกิดคืออะไร ไปเกิดคือ นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยตกอบายภูมิ ทำบุญทำทานมาช่วยเหลือไม่ได้เพราะอะไรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ประมาทต่อความตายไม่เคยเจริญอานาปานสติไว้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อคนเราเนี่ยกำลังจะตาย มันจะเกิดความดิ้นทุรนทุราย กระวนกระวายเป็นอย่างมากจิตจะกระสับกระส่าย กระสับกระส่ายไปด้วยอาการเจ็บปวดทุกขเวทนานะระงับสติไม่ได้ ขณะนั้นเองเนี่ย เกิดอารมณ์เรียกว่าความโลภเกิดขึ้น เป็นห่วงทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติของตนเองบางคนก็จะบอกอ้าวทรัพย์สมบัติของตนเองก็ต้องห่วงสิใครมั่งจะไม่ห่วง ความห่วงเนี่ยมันพาให้ไปเกิดความโลภเกิดขึ้นโลภมากเกิดขึ้นขณะนั้นเนี่ย จิตวิญญาณไปตั้งอาศัยที่ไหน จิตวิญญาณไปตั้งอาศัยคืออกุศลเพราะว่ามีความโลภจิตเกิดเศร้าหมองขณะนั้นตายในขณะนั้นไปทุคติตกนรก ทำบุญทำทานช่วยเหลือไม่ได้คนละเรื่องกันต้องเข้าใจนะจิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก สำคัญมาจากจิตที่เคยฝึกในช่วงปัจจุบันนั่นเอง คนที่กำลังจะตาย อันนี้อาจารย์เนี่ยจะพูดในธรรมะที่อาจารย์รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมนะจะไม่เอามาจากในตำราเพราะว่ามันเสียเวลาไม่มีประโยชน์เอามาจากที่อาจารย์เนี่ยเคยปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเลยมาเล่าให้ฟังว่าวิญญาณหลังความตายตายแล้วไปไหนอันนี้อาจารย์ไปเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นมาหมด ทุกอย่าง คนที่กำลังจะตาย ก็จะเข้าไปสู่ภวังค์จิตภวังค์จิตเป็นแบบไหนขาดการรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจขณะนั้นขาดการรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจแล้วมันก็จะเกิดไปตกภวังค์จิตไปตกภวังค์จิตไปเกิดเป็น เกิดกรรมนิมิตเกิดขึ้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดกรรมนิมิตเกิดขึ้นไปไหน มันก็จะทำให้เห็นภาพนิมิตเกิดขึ้นภาพนิมิตที่เคยสร้างวิบากกรรมมาในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน เช่นบุคคลนั้นเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาภาพเจ้ากรรมนายเวรก็จะปรากฏให้เห็น แล้วก็จะเห็นเส้นทางที่ตนจะไปคือทุคติคือนรกภูมิประมาณนี้ คนมีบุญล่ะตายยังไงคนมีบุญก็จะมีสติสัมปชัญญะเวลาจะตายก็ สั่งเสียญาติพี่น้องตนเองไว้เรียบร้อย คนมีบุญก็คือจิตเขาฝึกไว้ดีแล้วจิตเคยฝึกอานาปานสติไว้ดีแล้ว ก็มีสติ ใบหน้าผ่องใส ไม่มีความหมองคล้ำไม่มีความหม่นหมองเลยใบหน้าผ่องใสอันนี้ไปสุคติเขาก็จะสั่งลาญาติพี่น้องไว้เรียบร้อยแล้วว่าตนกำลังจะตายอย่างนั้นอย่างนี้ สั่งไว้เรียบร้อยใช่ไหม แล้วเวลาจะตาย เขาก็จะนึกถึงองค์พระนึกถึงผลบุญที่เขาเคยทำมาใจมันก็สงบใช่ไหมตาเนี้ยไปไหนล่ะไปสุคติ ประมาณนี้ เข้าใจตรงกันนะดังนั้นเนี่ย เมื่อเวลาเรายังไม่ตายเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าให้เราอยู่กับปัจจุบัน อนาคตอย่าเพิ่งไปคิดอดีต เมื่อผ่านไปแล้วปล่อยให้ผ่านไปแต่ให้อยู่กับปัจจุบัน จิตที่ทรงอยู่กับปัจจุบันนี่แหละจะไปสุคติ ให้เรานึกถึงลมนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกมันจะทำให้เราไม่ประมาทในการตาย ความชั่วเราก็ไม่กล้าที่จะอยากทำ มันจะเกิดความยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้น เกิดความเกรงกลัวละอายต่อบาปเกิดขึ้น เมื่อเกิดแล้วเราจะไม่อยากที่จะทำความชั่วประมาณนี้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้เราทำให้ครบ3อย่างเลยนะทานศีลภาวนา ทานคืออะไรอย่างที่อาจารย์บอกทานคือจาคะละความตนีขี้เหนียวออกจากตน สอนให้เราละความตนีขี้เหนียวออกจากตนเท่านั้นประมาณนี้ไม่ใช่ว่าไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่ใช่ ถ้าเราไปปรารถนาหวังผล มันจะเป็นผลใหญ่แต่มันจะไม่ได้อานิสงส์จะไม่ได้บุญที่เราต้องการต่อมาการรักษาศีลรักษายังไงให้บริสุทธิ์อาจารย์จะไม่พูดยาวนะ เราต้องรักษาใจของเราให้ดีครับถ้าเรารักษาใจของเราดีแล้วเราจะรู้ผิดชอบชั่วดี รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วศีลเราจะบริสุทธิ์เองต่อมา การเจริญภาวนาเป็นยังไงการสวดมนต์เรารู้แล้วเนาะ การเจริญภาวนาสิ่งที่เราต้องภาวนาคือการเจริญอานาปานสติ การเจริญอานาปานสติไม่ใช่สักแต่ว่าเราจะต้องนั่งสมาธิหลับตาอย่างเดียวแม้แต่เรายืนเดินนั่งนอนกำลังทำการงานอะไรอยู่เราก็เจริญอานาปานสติได้ คือการไม่ลืมลมหายใจเข้าออกพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้หูได้ยินเสียงไหมมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง ดังนั้นมีคนมาพูดให้เราไม่พอใจให้เรา ไม่พอใจเกิดขึ้น เราต้องมีสติรู้ทันไม่งั้นมันจะเกิดอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอาฆาตแค้นเกิดขึ้นพอเรามีสติรู้ทัน เราจะไม่โกรธไม่อาฆาตแค้นเขาเราจะให้อภัย เมื่อก่อนเราอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวเกิดขึ้น อารมณ์ร้อนพอเรามาฝึกอานาปานสติตามคำสอนพุทธเจ้าแล้วใจเรามันจะเย็นยิ่งขึ้นใจเรามันจะเย็นกว่าเก่า มันก็จะเห็นการเกิดการดับของไตรลักษณ์ประมาณนี้ พอเรา ภาวนาไปเรารู้สึกปวดเมื่อยทุกขเวทนาเกิดขึ้น รู้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นอนัตตาเราไม่อาจที่จะสั่งการมันได้เพราะเป็นนามสมมุติไม่มีตัวมีตนนั่นเองถ้ามันเป็นตัวตนจริงเราต้องสั่งมันได้อย่าเจ็บอย่าปวดอย่าทุกข์นะเนี่ยมันจะเห็นความเป็นอนัตตามันจะเห็นความเป็นนามสมมุตินี่ปัญญารู้แจ้งมันจะเกิด ถึงแม้ว่าปัญญารู้แจ้งจะไม่เกิดแต่มันจะทำให้เราไม่หลงตายเมื่อความตายมาถึงเราก็จะไปสุคติ ประมาณนี้แหละ สาธุเจริญพร